ก็ตกใจค่ะ เพราะว่าขวัญก็ได้ทราบว่าพี่อ๋อมป่วย คือไม่ ไม่คิดว่า <chuckles> ว่าไว อย่างเงี้ย เพราะว่า แล้วก็ทราบอีกทีหนึ่งว่าพี่เขาก็อาการดีขึ้นแล้ว ก็ ก็ยังงงอยู่ เมื่อวานก็ยังงง เจอ เจอบ้างค่ะ แต่ว่านานแล้วประมาณ สิบ ปีได้แล้วมั้งคะ พอขวัญเริ่มทำอะไร อะไรอย่างเงี้ย หนูก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหน ไม่ค่อยได้เจอใคร ก็ทำแต่งาน พี่เขาก็เป็นทั้งเพื่อนนะคะ แล้วก็เป็นทั้งพี่ที่ร่วมงานกับขวัญที่ ที่เรารักแล้วก็เคารพ
ตบ จบ สวย ในครั้งเดียว ต้องแป้งพัฟออนอนง Perfect Powder
พอทราบข่าวการจากไปของพี่พี่อ๋อมเป็นไงบ้างตกใจไหมลูก
ก็ตกใจค่ะ เพราะว่าขวัญก็ได้ทราบว่าพี่อ๋อมป่วย แต่ว่าคือ คือไม่ ไม่คิดว่า <chuckles> ว่าไว อย่างเงี้ย เพราะว่า แล้วก็ทราบอีกทีหนึ่งว่าพี่เขาก็อาการดีขึ้นแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็ ก็ยังงงอยู่ เมื่อวานก็ยังงง ตอนนี้ก็ยังงง
ได้เจอได้เจอกันบ้างไหมที่ผ่านมา
เจอ เจอบ้างค่ะ แต่ว่านานแล้วประมาณ สิบ ปีได้แล้วมั้งคะ พอขวัญเริ่มทำอะไร อะไรอย่างเงี้ย หนูก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหน ไม่ค่อยได้เจอใคร ก็ทำแต่งาน อืม แต่ว่า
ความผูกพันระหว่างขวัญกับพี่อ๋อม
ก็ พี่เขาก็เป็นทั้งเพื่อนนะคะ แล้วก็เป็นทั้งพี่ที่ร่วมงานกับขวัญที่ ที่เรารักแล้วก็เคารพ อย่างเงี้ย แต่ว่า เพราะว่ามัน เราเล่นเวลานานมากอะ หลายปี ละครหลายเรื่อง แล้วก็แต่ละเรื่องเราก็ลำบากด้วยกันบ้าง บางอย่างพี่เขาก็ คือพี่เขาเป็นลูกผู้ชายอะค่ะ เป็นสุภาพบุรุษที่ดูแลเราในฐานะที่เราเป็นน้อง เออ แล้วก็ไม่ ไม่ได้ทำอะไรที่มันแบบไม่ดี ก็เขาก็คอยดูแลเรา อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็
อ่ะสุดท้ายอยากจะบอกอะไรกับพี่ชายเราบ้างในวันสุดท้ายแล้วที่เราจะได้มาส่งพี่เขา
เอ่อ ก็ขวัญถือว่าวันนี้เป็น เป็นอีกวันหนึ่งที่พี่เขา ปกติพี่เขาจะไปกอง เขาจะไปกอดขวัญเสมอ แล้วเป็น วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีก อีกก้าวหนึ่งในชีวิตของพี่เขาที่ ที่ก้าวไปเร็วกว่าคนอื่น กว่าพวกเรา ณ ตอนนี้ที่เราอยู่ แต่สิ่งที่พี่อ๋อมไป เราทุกคนวันหนึ่งเราก็ต้องไปเจอกันที่จุดนั้นอยู่ดี ก็ขอให้พี่เขาไป ไปเป็นดาวบนฟ้าที่มองลงมาดูแลครอบครัวพี่เขา ดูแลคนที่เขาห่วงใย คนที่เขารัก เพราะว่าอย่างที่เราอยู่ใกล้พี่เขาอะ คือพี่เขาเป็นสุภาพบุรุษที่เขาดูแลทุกคนเลยอะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว อย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวสักวันหนึ่งก็ ก็คงได้เจอกัน
โอเคขวัญขอบคุณขวัญ